สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมาเก็บพุทราป่ากันค่ะ พุทราป่านี่ก็คือเป็นพุทราที่มีรสเปรี้ยวนะคะ แล้วก็ ผลของเขามีขนาดเล็ก แต่ที่สำคัญก็คือความดกของเขาดกมากๆค่ะ นี่โหดกแบบว่า ไม่เคยเห็นความดกอย่างนี้มาก่อน รสชาติของเขาก็ ถ้ากินสดก็จะมีความเปรี้ยวนะคะ แต่ว่า ในเรื่องความดกนี้ไม่เป็นสองรองใครเลย เวลาเรากินเราก็จะเก็บผลที่สีแดงๆนะคะ แบบนี้ ส่วนใหญ่เวลามีพุทราป่านี่นะคะ ก็คือบางทีเราซื้อต้นพุทรานะคะมาปลูก แล้วตอของเขาจะเป็นตอป่า ฉะนั้นเวลาเขาออกลูกนะคะ หรือตอ ที่ติดตาติดกิ่งมานะคะ มันหมดอายุ ก็จะมีเป็นตอป่าโผล่มาให้เราเห็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็กินได้นะคะ ไม่เปื้อน เราก็ไปทำความสะอาด ดกจริงๆค่ะ ความดกนี่ขอบอกว่าดกมากๆ ถามว่าเมนู ที่คนนิยมไปกินก็คือเอาไปเชื่อมนั่นเองค่ะ เชื่อมของเขาก็จะมีรส หวานๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเปรี้ยวๆอมหวาน ดก ร่วงเยอะมากค่ะ ปัจจุบันก็หากินยากนะคะ ถ้าไม่อยู่ในป่าก็จะสูญพันธุ์แล้ว ถ้าสมัยเด็กนี่ก็เยอะมากๆค่ะ ขึ้นตามป่าโดยที่เราไม่ต้องเลี้ยง ที่สำคัญก็คือหนามของเขาเยอะมากๆ แต่เรื่องความของคงทนและแข็งแรงนี่ อึดนะคะ ทนโรคทนแมลงเขาก็เลยทำเป็น ตอป่านั่นเองค่ะ